สวัสดีครับ สวัสดี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับ ทั้งประเทศไทยและสปป.ลาวและ ต่างประเทศนะครับวันนี้มาพบกับสายล่าอีสานใต้คุยข่าวหมอลำดังนะครับ พบกันวันนี้วันที่ 11 นะครับ เป็นเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะครับ เมื่อคืนฝนตก ทั้งคืนนะครับ แต่ไม่แรง มีแต่ลม ครับ ก็ มา ให้กำลังใจส่งกำลังใจให้เป็ดน้อยของเรานะครับ น้องมีอาการ ปวดหัว เหมือนคนแบบว่า พักผ่อนน้อยและอิดโรยนะครับ อิดโรย จากการทำงาน ลุยงานหนักครับน้อง เป็น ศิลปินก็ต้องทำใจนะครับ แล้ว ช่วงนี้ก็คือใกล้จะเปิดวง แล้ววันที่ 12 ก็คือพรุ่งนี้จะเป็นการไลฟ์กลุ่มปิดของเพชรลำเพลินอีกรอบ แล้วที่สำคัญก็ เป็น วันคล้ายวันเกิดของเป็ดน้อยเรา วานน้อง ไปสำนักงานเพชรลำเพลินนี่ไปแบบ พิเศษ ไปแบบไม่เหมือนคนอื่นเขา คือน้องวิ่งไปครับ จ็อกกิ้งไปจากบ้านย่าสุภาพไปที่สำนักงานเพชรลำเพลิน จน คุณย่าสุภาพนี่ต้องงง จนได้ เตือนได้ว่า ด้วยความเป็นห่วงอ่ะคือบอกว่าที่หลังห้ามทำแบบนี้นะ กินข้าวใหม่ๆ เพราะน้องตื่นมากินข้าวเช้าของน้อง ช่วงบ่ายเมื่อวาน เป็นข้าวเช้าของเป็ดน้อย กินข้าว อิ่ม ช่วงบ่ายๆ อิ่มไม่ได้นานอ่ะน้องก็ไปที่สำนักงานเลย ไปเตรียมเพื่อจะ ฝึกซ้อมกับเพื่อนๆศิลปินอยู่ใน เพชรลำเพลิน จนแม่สุภาพต้องบอกที่หลังห้ามทำ มันจะจุก ถ้าวิ่งมาเนี้ยดีแล้วเขาไม่เรียกรถ refer น้องก็งง ว่ารถ refer ย่าสุภาพก็เลยบอกว่ามันจุก ที่หลังห้ามทำ ด้วยความเป็นห่วงของคุณย่า น้องก็ เข้าสำนักงานเสร็จปุ๊บก็ร่วม ซ้อมกับเพื่อนๆอยู่ในวง แต่ว่าน้องก็ยัง มีอาการที่ว่าเหมือนเป็นไข้ปวดหัว แล้วอีกอย่างสำคัญนี่ น้องบอกน้องเจ็บหูข้างในมัน เหมือนอะไรอยู่ข้างในหูอะไรเงี้ย ฟังก็ไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยชัดอ่ะ ก็ได้คุยกับลุงตู่ ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวด เป็นคนเก่าคนแก่ของคุณแม่สุภาพ ก็ได้คุยกันกับน้องเป็ดน้อยเรา คุยกันว่า ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ลุงตู่มารับ ไปอยู่ที่ขอนแก่นไปหาหมอที่ขอนแก่นไปตรวจ นี่แหละครับด้วยความตั้งใจของเธอ เหนื่อยหนัก สู้อย่างเดียวครับเป็ดน้อย สู้อย่าง ปณิธานของตัวเองตั้งไว้มาเพื่อสู้ลุยอย่างเดียว ก็ เอาใจช่วยน้องเป็นกำลังใจช่วยน้องทุกคนนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า เพียงแค่ น้องมีอาการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ก็ ช่วยส่งกำลังใจ ไม่ให้น้องเป็นอะไรมาก แต่ที่รู้ๆว่า ปวดหัวนี่ พักผ่อนน้อยครับต้องปวดหัว เพราะมีอาการอิดโรยด้วยเราเมื่อยเดินทางทางไกลครับน้องก็ ไป รับเชิญของคุณแม่นกน้อยเสียงอีสาน มาจากอุดรกลับมาก็ดึกดื่น ไม่ได้ดึกดื่นหรอก เกือบแจ้ง <laughs> เกือบแจ้ง เป็นใครก็ เมื่อยเป็นของธรรมดา ดีแต่ว่าน้องกินข้าวอร่อยกินข้าวแซ่บอยู่ ความตั้งใจความอดทนของเธอ นี่นะครับ อีกไม่นานสิ่งดีๆตามมาแน่นอนครับ เพราะ มีแว่วๆมีข่าวหลายคนพูดแล้ว เกี่ยวกับเป็ดน้อยเรา พูดในสิ่งที่ดีนะครับมี คือ ได้รับสิ่งดีๆแน่นอนหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป จะได้ฟังข่าวดีหลายๆอย่าง การเปลี่ยนแปลงก็จะมีนะครับ ก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่า ก็ช่วยกันส่ง กำลังแรงใจ ให้เธออยู่แล้วนะครับเพราะรู้เราเป็น FC ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มา พูดจา พูดข่าวกัน อัปเดตอาการเอาไว้ช่วงเย็นๆเราจะรู้ว่าอาการน้องเป็นยังไง เราก็จะได้รู้พร้อมกันหมด ครับ เช่นเคยครับ ฟังแล้วชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดไลค์ก่อนปิ้งปิ้งแล้วค่อยกดแชร์ให้นะครับ เป็น กิจวัตรไปแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ คนไหนที่กดแล้วก็ กดซ้ำไปอีกทีให้มันแจ้งเตือนทุกคลิป แบบเรียลไทม์ จะได้ เป็นกำลังใจให้สายล่าแบบรวดเร็วและเรียลไทม์ ส่วนคนที่ยังไม่ได้กดก็กดให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจอย่ามีอีกคลิปหนึ่งครับ สายล่าจะทำคลิปขอบคุณ พี่น้องทางสปป.ลาว เข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยนะครับให้กำลังใจสายล่า เป็น กัลยาณมิตรที่ดีนะครับเข้ามาให้กำลังใจ มีแต่ ให้กำลังใจอ่ะ เยอะแยะเลยสายล่านี่คอมเมนต์ขอบคุณไปใน คลิปใต้คลิป คอมเมนต์ให้กดหัวใจให้ จนแบบโอ้โหตาลายเยอะนะครับคลิปของที่สายล่าลงไป เมื่อ วันที่ไปรับเชิญเสียงอีสาน ก็ขอขอบคุณ พี่น้องทางสปป.ลาวครับที่ เป็นกำลังแรงใจให้สายล่าแบบอุ่นหนาฝาคั่ง ขนาดอยู่ทาง USA เป็น FC ของเป็ดน้อยเราก็คอมเมนต์เข้ามา ชม มาให้กำลังใจสายล่าก็ ขอขอบคุณ คนที่อยู่ต่างประเทศด้วย ครับก่อนจากกันไปคลิปนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะครับแต่บ้านอยู่ที่บ้านสายล่าเนี่ย มีฝนแต่ว่าฝนก็ไม่แรงครับเป็นฝนเขาเรียกว่าฝนแรงแถวบ้านสายล่าจะเรียกฝนแรง เพราะปีนี้8 2 หนครับฝนแรงแน่นอน นี่หมด เดือน กันยานี่ก็คงจะเข้าหนาวเพราะช่วงเช้าๆนี่มีลม วอยๆมานะลม สัมผัสได้ว่ามีอากาศเย็นนิดๆครับ เดินทางไปไหนก็พกร่มไปด้วยครับ ตากฝนเป็นไข้เป็นไอขึ้นมา ไม่ดี ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากสายล่างครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสบายดี